بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ เรายังอยู่ในประเด็นของบทบาทของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับที่ปฏิบัติกับลูกๆของท่านในเดือนรอมฎอนซึ่งรอมฎอนนี้ก็ถือว่าเป็นรอมฎอนที่พิเศษนะครับเพราะว่าลูกของเราก็อยู่กับเรานะตลอดเลยนะอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะยังมีโอกาสไปโรงเรียนบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็อยู่กับลูกตลอดเลยเนี่ยนะก็จะได้เห็นนะครับว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะพี่น้องต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะความทุ่มเทนะครับโดยเฉพาะของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ให้สมบูรณ์นะ ซึ่ง ในบทความของเชคซอและห์อัลมุนัจญิดได้แนะนำเอาไว้เนี่ย19 ข้อนะครับซึ่ง ขออนุญาตนะครับว่าพี่น้องขอดูเป็น EP ไปนะอันนี้คือตอนที่3ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายเนี่ยเรามาพูดคุยถึงข้อที่12แล้วนะครับข้อที่12เนี่ยก็คือการให้ลูกมีโอกาสนะครับได้ทำอิบาดะห์ร่วมกัน นะในช่วง10คืนสุดท้ายของรอมฎอนพี่น้องถามว่า10คืนสุดท้ายมีอะไรพิเศษครับ ก็จะมีค่ำคืนหนึ่งพี่น้องนะเขาเรียกว่าค่ำคืนไลลาตุลกอดนะครับไลลาตุลกอดัรเนี่ยซึ่งคอยรุนมินอัลฟิชะห์ ดีกว่า 1,000 เดือนนะครับอุลามะได้ทำการคำนวณออกมาเนี่ยก็คือ83ปีกับ4เดือน คนเราเนี่ยพี่น้องยังไม่รู้เลยนะว่าเราจะตายกัน อายุถึง83ปี4เดือนไหมเนี่ยสำหรับฉันเองเนี่ยถามจะมั่นใจไหมพี่น้องจะอยู่ถึง83ปีก็ไม่รู้พี่น้องนะเดี๋ยวนี้60นี่ก็แย่แล้วโรคไม่รู้มากันสารพัดสารเพมากันเยอะแยะไปหมด ดังนั้น แม้ว่าอายุไขที่เราอยู่ในดุนยาเนี่ยจะไม่เยอะ แต่อัลลอฮ์ให้พิเศษ คืออะไรครับคือค่ำคืน ไลลาตุลกอดัรนะซึ่งอยู่ใน10คืนสุดท้ายของรอมฎอน นะครับก็คือพยายามนะถ้าพอเข้า10คืนสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย นะท่านนบีเนี่ยก็จะปลุกครอบครัวของท่านลุกขึ้นมานะ แล้วก็เขาเรียกว่าเอาจริงเอาจังกับการทำอิบาดะห์นะครับ แล้วก็ให้ลูกๆเนี่ยมีโอกาสได้ทำละหมาดร่วมกันด้วย นะแต่อันนี้ก็ดูถึงอันนี้นะพี่น้องนะดูถึงสภาพด้วยนะอย่างบางคนเด็กๆบางคนเนี่ย ถ้าเขาเหนื่อยจากการถือศีลอดแล้วอันนี้ก็ว่ากันไป นะ คือเรื่องแรกที่ต้องให้ความสำคัญเนี่ยคือเรื่องฟัดดูนั่นแหละพี่น้องคือละหมาดฟัดดู5เวลานั่นแหละแต่ถ้าเกิดฟัดดูเขาแข็งแล้วเขาถือศีลอดได้ดีแล้วก็เน้นในเรื่องมาเน้นย้ำต่อในเรื่องของสุนัตนะครับ เพราะตรงนี้อันนี้ก็คือเรื่องของค่ำคืนไลลาตุลกอดในการแสวงหานะคือ10คืนสุดท้ายนั่นแหละพยายามทำให้เต็มที่ ต่อมาพี่น้องครับพูดถึงเรื่องของแรงจูงใจ การให้รางวัลกับเด็กเนี่ยพี่น้องเป็นเรื่องสำคัญนะ สมัยก่อนพี่น้องจำได้ไหมคุณพ่อคุณแม่บางทีชอบเอารถบังคับมาเป็นตัวล่อผมก็ไม่รู้นะเพราะอะไรนะ เด็กสมัยก่อนพอได้ยินรถบังคับปั๊บนี่โอ้โหยอมหมดเลย ยอมหมดพี่น้องแม้กระทั่งตัดสุนัตนะบางคนนี่เอาเลยนะบางคนอยากตัดหลายครั้งด้วยอยากได้หลายคันตัดได้ครั้งเดียว เหมือนกันพี่น้องบางครั้งเนี่ยเราอยากจะให้ลูกของเราเนี่ยนะอย่างสมมุติอ้าวลูกเอ้ย ถ้าในรอมฎอนนี้เขาต่ำกุรอานได้1จบ แปลว่าลูกต้องอ่านวันละยุสนะถ้าทำได้นะ อายอก็ดูด้วยนะ ซื่อสัตย์ด้วยนะไม่ใช่ข้ามนะ ปรากฏว่าได้อ้าวยอมีรางวัลให้ มีของเล่นให้มีของรางวัลให้เพราะเรื่องราวตรงนี้พี่น้องก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าท่าน มีผู้หญิงในสมัยท่านนบีเนี่ยก็ให้ลูกนะเขาเรียกอะไรให้ถือศีลอดพอลูกเริ่มงอแงก็เอาของเล่นให้ลูกเล่นไปก็เหมือนกับเป็นการเป็นรางวัลจูงใจนะครับให้เขานั้นได้มีกำลังใจในการปฏิบัติแล้วก็เป็นแรงจูงใจและที่สำคัญพี่น้องอย่าลืมคำชมเชยชมลูกบ้างนะพี่น้องบางคนนี่ติอย่างเดียว นะชมไม่มี ดีเฉยแต่พอเวลามีอะไรไม่ดีติอย่างเดียวเลยปรากฏว่าลูกก็อาจจะเป็นปมด้อยได้นะครับ เรื่องของการให้รางวัลอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะที่จะเป็นแรงจูงใจให้กับลูกของท่านในการทำเรื่องราวของศาสนาให้เต็มที่ ต่อมาพี่น้องครับ คือเรื่องของข้อที่14เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของอะไรพี่น้อง เรื่องของการทำอุมเราะห์ ซึ่งก็ต้องบอกกับพี่น้องว่า อุมเราะห์ที่มีความประเสริฐที่สุด นะครับอุมเราะห์ที่มีความประเสริฐที่สุดแล้วก็มีผลบุญเนี่ย เท่ากับการทำฮัจญ์นะ ก็คือการทำอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอน นะการทำอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอนนั้นมีความประเสริฐที่สุดผลบุญเท่ากับการทำฮัจญ์ ดังนั้นจะสังเกตว่ารอมฎอนเนี่ยก็จะมีคนไปทำอุมเราะห์เยอะนะครับ แต่ว่าเอาว่าไปกรณีแบบนี้พี่น้องอาจจะเกิดเรื่องราวของเรื่องวีซ่าเรื่องอะไรที่เขายังไม่สะดวกในการเปิดนะในเรื่องของการเดินทางเนี่ย อันนี้เราก็ว่ากันไปว่าถ้ามีโอกาสนะครับในปีถัดไปก่อนหน้านี้อินชาอัลลอฮ์เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็ขอให้เราตั้งเอาไว้ว่าโอกาสที่อยากจะทำอุมเราะห์เนี่ยในเดือนรอมฎอนเนี่ยก็พยายามนะเลือกเวลาตรงนี้ที่มีความประเสริฐนั่นไม่ได้หมายความว่าพี่น้องไปเดือนอื่นไม่ได้นะ ไปเดือนอื่นได้หมดนั่นแหละนะแต่ว่าถ้าในเดือนรอมฎอนเนี่ยก็จะมีความพิเศษนะครับผลบุญเสมือนกับการทำฮัจญ์นะ15พี่น้องครับ เรื่องของสามีเนี่ยนะต้องไม่ เขาเรียกว่าไม่ผลักภาระไปที่ภรรยาทั้งหมดเลยจนกระทั่งนางเนี่ย เขาเรียกอะไร งอมเลยพี่น้องนะไหนถ้าทั้งทำอาหารนะครับไหนถ้าอะไรอีกเก็บล้างถ้วยจานอีกอะไรอีกพี่น้องสุดท้ายแล้วเป็นไง ไอเราสบายอย่างเดียว อันนี้ไม่ใช่นะ หนึ่งในมารยาท นะแล้วก็เป็นซุนนะห์ของท่านนบีก็คือแบ่งเบาภาระของภรรยา การชงชากินเองก็ได้พี่น้องนะชงชากินเองนะอันนี้กรณีอะไรเรื่องของการบริการตัวเองล้างจาน นะครับช่วยเลี้ยงดูลูกช่วยทำกับข้าวช่วยไปซื้อของอันนี้สามารถทำได้ท่านนบีเคยชุนผ้านะครับเย็บเสื้อผ้าด้วยกับตัวของท่านเองนะ งานหลายๆงานที่เป็นงานบ้านท่านนบีก็ช่วยเหลือแบ่งเบา นะครับบรรดาภรรยานะดังนั้นตรงนี้พี่น้องเรียกว่าเหนื่อยอย่าเหนื่อยคนเดียวนะร่วมกันนะครับร่วมกันนะในการที่จะช่วยเหลือแบ่งเบาเรื่องของภาระตรงนี้เรื่องของการงานตรงนี้ ต่อมาข้อที่16พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ เดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการ นะในการเป็นเดือนแห่งการประทานอัลกุรอาน นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมาในเดือนรอมฎอนดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ครอบครัวของพี่น้องมุสลิมเนี่ยจะเน้นย้ำเรื่องของการอ่านอัลกุรอานนะ ควรที่จะมีฮาลากอฮาลากอก็คือการล้อมวงเล็กๆในครอบครัวของเราพี่น้องนะฝึกเรื่องของการอ่านกุรอานหรือมีการให้ความหมายในความหมายของอัลกุรอานบ้างนะครับหรือแม้ถ้าว่าเกิดมันไม่ไหวจริงๆเลยเราก็พยายามนะศึกษาจากการฟังบรรยายก็ได้แต่เน้นเรื่องของการอ่านนะครับเรื่องของการอ่านกุรอานให้ได้เยอะๆอ่านมากๆนะอ่านแล้วก็มีการบอกมีการเน้นย้ำด้วยนักวิชาการเนี่ยบอกว่าควรที่จะจัดเนื้อหานะ สักวันละเขาเรียกอะไรวันละบท นะที่เกี่ยวกับเนื้อหาของรอมฎอนในการสอนในการบอกลูกนะ ข้อที่17พี่น้องครับเรื่องของการบริจาคทานนะแน่นอนนะครับเรื่องของการบริจาคทานนั้น แม้ว่าลูกของท่านอาจจะไม่ได้มีทรัพย์นะครับแต่พี่น้องก็ให้ลูกของท่านเป็นสะพานได้โดยการที่อาจจะให้โทรเข้ามาในการบริจาคโอนเข้ามาหรือแบ่งนะครับหยอดกระปุกเอาไว้ทำบุญในเดือนรอมฎอนซึ่งแน่นอนนะครับการทำบริจาคในเดือนรอมฎอนนั้นมีความประเสริฐท่านนบีจะมีความใจบุญอย่างมากในเดือนรอมฎอนข้อที่18พี่น้องครับนะข้อที่18ก็คือเรื่องของการนอนดึกๆนะครับ พอรอมฎอนมาเนี่ยบางคนพี่น้องแหมเขาเรียกว่าร่วงถ้าเป็นอาหรับนะ ซีรีส์เอยซีนีมาเอยหนังเอยเขาเรียกทั้งคืน ไม่ใช่อ่านกุรอานนะละหมาดนะดูหนังทั้งคืน นะพอกินซูโฮเสร็จแล้วละหมาดซูโบคราวนี้นอนทั้งวัน <laughs> ปรากฏว่าบางคนบอกว่าจารย์ฉันไม่เคยเดือดร้อนเลยไม่เคยหิวเลยจะหิวยังไงพี่น้องพอกินซูโฮเสร็จปั๊บนอนแล้ว ตื่นมาอีกทีแก้บนเลย นะละหมาดไว้ทีหลัง ไอ้อย่างนี้พี่น้องไม่ถูกต้องนะ ดังนั้นพยายามกำชับเรื่องของเยาวชนเรื่องของการนอนดึกๆพักผ่อนนะครับแล้วก็ตื่นแต่หัวรุ่งนะมากินอาหารซูโฮรนะครับละหมาดซุโบฮ์ร่วมกันนะครับเพราะไม่งั้นพี่น้องเขาก็จะเล่นกันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนกลางคืนอันนี้พูดถึงเด็กๆนะเด็กๆที่จะต้องมีการฝึกฝนตรงนี้ข้อที่19พี่น้องข้อสุดท้ายพี่น้องครับก็พูดถึงเรื่องของการตระหนักให้เห็นว่าครอบครัวของเราเนี่ยนะ ไม่ใช่เพียงแค่จะอยู่กัน เฉพาะแค่ดุนยา ผมบอกนะพี่น้องเวลา ไปขอสาวเนี่ยบอกว่าอย่าไปขอมาอยู่แค่ดุนยานะขอให้ไปอยู่กันในอาคิเราะห์ด้วย จูงมือกันเข้าสวรรค์ด้วย นะ ลูกกับเราเหมือนกันพี่น้องตอนนี้เราทำดีแล้วและอยู่กันเป็นครอบครัวเห็นหน้าลูกเราเห็นหน้าภรรยาเรา แต่ถ้าเกิดพี่น้อง วันที่กลับไปหาอัลลอฮ์ เราไปสวรรค์คนเดียวเลยหันไปมองอีกทีลูกอยู่ในนรกพี่น้อง เพราะว่าเราไม่ทำการสอนบอกลูกเลย นะบาปที่ตัวเราด้วย แล้วเราทนเห็นได้ไหมพี่น้องเราทนเห็นเราทนดูลูกของเราที่จะถูกลงโทษในนรกได้ไหมดังนั้นขอให้เราใช้โอกาสพี่น้องในเดือนรอมฎอนนี้เป็นครอบครัวชาวสวรรค์โดยการปฏิบัติอามัลต่างๆนะเหมือนเข้าค่ายพี่น้องมากำชับในเรื่องของศาสนาให้มากขึ้นนะครับเน้นย้ำกันว่าเราจะต้องพากันพี่น้องจูงมือกันเป็นครอบครัวชาวสวรรค์ นะครับแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เยอะๆนะครับให้เรานั้นได้เป็นชาวสวรรค์ให้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่เป็นชาวสวรรค์ทำยังไงอ่ะก็ทำความดีพี่น้องสอนกันเรื่องศาสนานี่แหละนะเรื่องของการถือศีลอดเรื่องของการทำความดีต่างๆทั้ง18ข้อที่ผมได้นำเรียนมาแล้วนะครับนี่คือบทบาทหน้าที่การเป็นพ่อแม่ที่ดีที่ท่านจะใช้โอกาสนี้ในการอบรมสั่งสอนบุตรหลานของท่านในเดือนรอมฎอนฝากเอาไว้นะครับตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3นี่คือ19ข้อที่สามารถจะปฏิบัติได้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์